มาถึงช่วงที่2ของพี่รับขับข่าวช่วงนี้เตรียมตัวกันให้ดี แล้วก็เตรียม CF กันไว้ให้พร้อมนะคะ เพราะว่าจะพามาช้อปปิ้งแล้วก็มาชิมของดีของกระแสสินจังหวัด
ค่ะ
songkhla กันค่ะ เป็นจากกลุ่มนะคะวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกันนะคะท่านแรกค่ะกับคุณจุรีรัตน์เนรภัยประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะพี่นงนาเต็มแก้วสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ สวัสดีค่ะ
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 วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เดินทางมาไกลจากกระแสสินต้องบอกคุณผู้ชมว่าจากกระแสสินมาที่หาดใหญ่นี่กี่ชั่วโมงละเอียด
ไกลนะ
2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงค่ะ
2 ชั่วโมงถึงมาออกรายการสดป่านี้ต้องออกตั้งแต่ตีเท่าไหร่
ออก6 โมงออกจาก
6
อ่
บ้านค่ะ
โมงนี่เห็นไหมถึงวันนี้ก็เลยพาแบบของมาทาง
า
ค่ะ
ขลักขลุยนะคะเพื่อจะได้มาเห็นความสำเร็จของชุมชนจากการรวมกลุ่มกันเองค่ะนางข้างๆสมมตินี่คือป้าเอียด
ค่ะ
นางข้างๆป้าเอียดนี่คือพี่แพทเดี๋ยวเราจะเรียกกันชื่อสั้นๆดีว่านะ
มีแผด ค่ะ
เริ่มต้นเดี๋ยวทั้งป้าเอียดก่อนค่ะว่าจุดเริ่มต้นของการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มันมีที่มาที่ไปเป็นผือคะ
ค่ะ การที่มาที่ไปของการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะเกิดจากการร่วมกลุ่มจิตอาสากันก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้คือตามมาทีหลัง เริ่มแรกคือ
อืม
ทำจิตอาสาดูแลความสะอาดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นของดี บ้านเราค่ะ
อ๋อค่ะ
ในจังหวัด songkhla เราเนี่ยมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่เพียงหนึ่งเดียวคือค่ะในจังหวัด
แห่งเดียว
songkhla เราเนี่ยค่ะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
แห่งเดียวคือที่แหลมบ่อทอ
ค่ะ
อืม
เกาะใหญ่กระแสสินค่ะ
ค่ะ
จากการที่ว่า ได้ร่วมกลุ่มกัน
อืม
ทำจิตอาสาดูแลความสะอาดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เมื่อก่อนน่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเนี่ยจริงๆแล้วมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ
อืม
อืม
แต่ขาดการดูแลความสะอาด
อ
อืม
ความเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากว่าใครคนที่ไปที่มาเนี่ยอยากได้เห็นว่า
ืม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สะอาดเหมาะสมสวยงามเหมาะ
ค่ะ
อืม
กับความเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
อืม
ในเมื่อขาดการดูแลเนี่ยเราซึ่งเป็นคนในชุมชนนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ มาคิดกันว่าเราจะทำยังไงใ
อืม
อืม
ห้ตรงเนี้ยมันสวยงาม
ค่ะ
ก็เลยได้ร่วมกลุ่มกัน
อืม
30 คนค่ะช่วงแรกเลย30
ค่ะ
คนได้ร่วมตัวกันมาทำความสะอาดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อื
ในเมื่อร่วมกลุ่มกันแล้วก็มาทำความสะอาดทำให้สถานที่ตรงเนี้ยค่ะสวยงามได้พัฒนาบริเวณค่ะสวยงามสะอาด
ม สวยงามสะอาดตา
ค่ะ
ขึ้นมาค่ะ
อืมทีนี้มาถามพี่แพทกันบ้างกับกิจกรรมที่เราไปทำกันกับการดูแลบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เราไปทำอะไรกันบ้างแล้วก็มีการแบ่งหน้าที่กันมันผือบางคะเล่าให้ฟังนิดค่ะ
ค่ะ คือหน้าที่ที่ทำอะค่ะคือ พอตั้งกลุ่มเสร็จแล้วก็คือไปจัดทำด้วยกัน ทำเวร
อ่
อืม
แต่ละวันกัน
า
โอ้
ค่ะ
ค่ะอ๋อมี
มีเวรด้วย
ค่ะมีเวร
จัดเวรมีจัดเวร
มีตั้งอาทิตย์เลยค่ะทำเวรแต่ละ
อืม
อืม
วัน
อืม
วันหนึ่งก็มีประมาณ5 คนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
5 คน คือตัวเองกันทำอยู่วันจันทร์เปลี่ยนทำอยู่วันจันทร์
อ่า
กะ ทำความสะอาดห้องน้ำ
อืม อ่า
กะแล้วก็กวาดขยะ
ค่ะ
ทำความสะอาดบนรอบคือทำกลบมัดตุกทิ้งอะค่ะ
อ
อืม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 
ทำกลบืมัดตุกทิ้ง
ม ก็คือ
แบ่งกันเป็นวันวันเหรอคะ
ค่ะเป็นวันค่ะ
อ่า วันหนึ่งทำกันกี่คน
ห้าคน
ค่ะประมาณ5 คน5 คนถึง6 คนค่ะแต่ละวัน
ค่ะอ่า
อืมก็คือจะมารวมในเรื่องของการทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
ทางตัวบริเวณบนดอปแล้วก็บริเวณ
อืม
ค่ะ
ห้องน้ำที่อยู่ข้างๆ
ทำกลบหมดค่ะ
อืมอืม
ก็จะ
กวาดขยะเลยค่ะ
ค่ะ
อืมนี่ก็คือจัดเวรกันไปเพราะ
ช่วยกัน
ค่ะ
ว่า
อืม
อีกหนึ่งอย่างก็คืออย่างที่พี่เอ็ดบอกเลยเดี๋ยวว่ามันเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเดียวของจังหวัด songkhla ด้วยนอกจากจะเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าก็จะมีคนจากหลากหลายพื้นที่เดินทางมาทางมาตักน้ำทางมาเยี่ยมชมนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คะที่วัดแหลมบ่อทอที่นี่อย่างที่พี่เอ็ดบอกตั้งแต่ช่วงแรกว่า
ค่ะ
จริงๆเนี่ยกลุ่มเนี่ยคือเริ่มต้นจากจิตอาสาที่ว่าไปรวมด้วยช่วยกันไปทำความสะอาดที่บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วถึงมารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนเพื่อจะแนะนำสินค้าข้อนี้ของกระแสสินเนี่ยมากองรวมกันอยู่แห่งเดียวเนี่ยเป็นปรือบางคะ
อืม
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนที่บอกแล้วว่า
อืม
การร่วมตัวของเรามาทำความสะอาดโดยการแบ่งกันเป็นเวรรักษาความสะอาดเหมือนที่น้องแพทบอกไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันค่ะจะมีเวรทำความสะอาดทุกวัน
อืม
ในเมื่อมาทำความสะอาดแล้วเนี่ยจุดตรงเนี้ยคนที่มาทำความสะอาดเนี่ยคือได้แต่ความดี
อืม
ค่ะได้แต่ความดีได้จิตอาสาได้ความสบายใจ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนหนึ่งคือชาวบ้านเนี่ยทุกวันเขาจะต้องทำมาหากินเขาจะต้อง
อ
อืม
มีรายได้
ื ม
ใช่
อืม
ค่ะก็เลยคิดกันว่าเรามาอยู่ตรงเนี้ยในเมื่อเรา พอเรามาทำแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรเป็นค่าตอบแทนให้กับสมาชิกของเราบ้าง
อืมอืม
ค่ะ
ก็เลยคิดกันว่าเราจะตั้งกลุ่ม วิสาหกิจชุมชนขึ้นมาดีไหมโดยการเอาผลผลิตของแต่ละคนเนี่ยแหละ
อืม
ที่เขามีในชุมชนเนี่ยเราเอามารวมตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจากการที่เราทำความสะอาดจากการที่เราพัฒนาดูแลบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
จนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋
อื
ค่ะของอำเภอ
ม
อ
กระแสสินธุ์
ค่ะ
ค่ะ
มีผู้คนที่ไปเนี่ยเหมือนเป็นการบอกต่อพอไปชมแล้วไปเยี่ยมชมไปสักการะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเอาน้ำไปใช้ค่ะ จะทำให้เป็นการบอกต่อ
อืม
อืม
เป็นการบอกต่อว่าไปจ้ะที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อทอเนี่ยเดี๋ยวนี้สบายมากสะอาดบรรยากาศน่านั่ง
อ่า อืม ใช
ค่ะ
่
ก็ มีคนไปบ่อยขึ้นมากขึ้นกว่า
อืม
อืม
เดิมจากคนที่ไปมากขึ้นเนี่ยมันก็จะต้องมี ของให้คนได้ซื้อกิน
อ
อืมื
มี
ม
ของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน
อืม
ของในชุมชนเราก็มีของดีตั้งเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยรวมมาไว้ตรงนี้
อืม
เราไม่ได้ผลิตเองทุกอย่างแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่เราสามารถรวมของดีในชุมชนเนี่ยมาวางตรงนี้ให้เป็นของฝาก
ค่ะ
ค่ะให้เป็นของฝากเป็นของกินที่คนที่เดินทางไปเยี่ยมชมไปสัก
อืม
อืม
การะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ได้ซื้อกินได้ซื้อฝากกันค่ะ
อืม
เพราะว่าทั้งหมดทั้งเพนี่คือมาจาก
ค่ะ
ของที่มีอยู่ในชุมชนทั้งเพ
ค่ะ ของในชุมชนทั้งสิ้นค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดหลายคนอาจจะไม่เคยไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแหลมบ่อทอต้องบอกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณชายเล
ค่ะ
อืม
ตรงนั้น
บรรยากาศดีมากค่ะ
ใช่
อื
วิวสวย
ก็จะเป็น
ม
มากค่ะ
นี่ถ้าเกิดไปวัดสาว
ค่ะ
วิวสวยมาก
นี่มีเรือประมงแล่นผ่าน
ใช่ค่ะมีค่ะ
ค่ะ
ค่ะมันไปเอ็นเล็กมันถึงขนาดนี้แหละเหล็กเดียวของดีกระแสซิเนี่ยบอกได้ไหมว่ากลุ่มของเราเนี่ยมีอะไรบางที่ต้องบอกว่ามาแล้วต้องสื่อกลับนะคะมีอะไรบ้าง
อืม เอาที่เป็นแบบที่โดดเด่นเลยประเอียดเชิญค่ะ
อืม
ค่ะถ้าทิ้งที่โดดเด่นที่นี่นะคะที่ถ้าคนไปแล้วต้องน่าว่านึกถึงแล้วก็
นึกถึง อืม
อืม
อยากได้นะพอ
คือ
ค่ะ
ที่อื่นจะไม่มีเหมือนที่เกาะใหญ่ค่ะไม่เหมือนที่แหลมบ่อทอ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยที่ดังที่สุดก็คือ
อืม
กุ้งแม่น้
กุ้งแม่น
กุ้งแม่น้
ำกุ้งแม่น้ำค่ะแม่กุ้งเทเบเทกระแสสินเนี่ยมันจะเป็น
้ำเออค่ะ
แม่กุ้งซ้ำน้ำ
ำ
ค่ะ
เขาเรียกว่ากุ้งซ้ำน้ำรสชาติ
อืม น้ำแรกน้ำอะไรคะ
มันจะมีน้ำกร่อยน้ำ
น้ำกร่อย
อ่า
จืดแล้วก็น้ำเค็มค่ะ
นี
อืม่
กุ้งซ้ำน้ำเนี่ยเนื้อของกุ้งหรือว่าปลาที่อาศัยอยู่ ในทะเลที่มี ซ้ำน้ำเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
รสชาติ ความหลากหลายของรสว่าความอร่อยของเนื้อความหวานความกรอบความนุ่มเขาบอกว่ามันจะอร่อยกว่าของที่อื่น
อืม
อืม
ซึ่งปลาเอียดเนี่ย สามารถบอกได้เลยเคยโดนนะคะ
ค่ะ
ไปซื้อปลาบอกปลา
ค่ะ
อืมอืม
กระบอกอะค่ะ จากที่อื่น
อืม
จากตลาด ที่คิดว่าขนาดตัวมันเนี่ยใหญ่
อืม
โอ้น่าจะร้อย
ค่ะ
ไปซื้อมาแกงปรากฏว่ารสชาติเนี่ยต่างกันกับปลากระบอกของเกาะใหญ่
อื
กองเดียว
มากๆ
ม
ของทะเลสาบ songkhla ที่เป็นซ้ำน้ำบ้านเรามากเลย
ค่ะ
อันนนจะเป็นเนื้อแข็งไม่หนุ่ม
ค่ะ
อืม
แต่ของบ้านเราเนี่ยจะหนุ่มกว่า
อ
จะหนุ่มรสชาติอร่อยค่ะ
ืม
ค่ะ
ค่ะเหมือนกับแม่กุ้งเนี่ยค่ะเหมือนแม่
กุ้งก็เหมือนกัน
อืม
กุ้งค่ะแม่กุ้งเนี่ยที่นี่เขาจะมีหยกไส้มี
อ่า
ค่ะ
หยกไส้มีถอดแห้ค่ะ
ถึงมีอะไรเลยมั้งคะอืม
กะ ค่ะแม่กุ้งเนี่ยมันนี่คือ สุดยอดของอาหารทะเลบ้านเราหลัง
ค่ะ
ใช่
จากนั้นในเมื่อมีแม่ก็ต้องมีตัวแหลกเป็นกุ้งเนี่ยเอากุ้งหวานเอามาแปรรูปเป็นกุ้งหวาน
อ่ามีแม่แล้วต้องมีลูก
อ
ค่ะ
ค่ะกุ้งหวานกุ้งส้มซึ่งวันนี้เอาผลผลิตมาให้ชมได้ด้วยมา
ื ม
อืม
สามารถ มาซื้อหาไปชิมได้ค่ะ
เอากุ้งว่านมาแต่อย่างที่เรา
ค่ะ
อ่ากุ้ง
บอกตั้งแต่ว่าที่ว่าแม่กุ้งที่เป็นๆนั้นเราไม่
ค่ะ
เอา
เราไม่
สามารถ
มาไม่ได้
สามารถเอามาได้ค่ะ
เอามาได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้อง
แต่สั่งได้นะ
เดี๋ยวต้อง
จะตุย
คะถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยสั่งได้ค่ะ
อ่าค่ะ เดี๋ยวถ้าเอามาเดี๋ยวต้องตั้งโบลาแล้ว
เออ ใช่ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงแม่กุ้งที่เป็นกุ้งซอสของกุ้งใหญ่ของเกาะใหญ่เนี่ยราคาเริ่มต้นตอน
อืม
ราคามันจะมีอยู่สามขนาด
นี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
อืม
อืม
จะเริ่มต้นที่400 400 600อ๋อสี่ขนาดค่ะเข้าไปสี่
อืม
ค่ะ
ขนาดจะมี300400 600 800แล้วกัน1,200ค่ะ
ทางนี้
อืม
สี่ขนาด
ขึ้นอยู่กับขนาด
ค่
ขัดขนาดของ
ของ
ะ
แม่กุ้งค่ะ
แต่ละตัวแต่ละไซส์นี่คุณไส้บัวคุณไส้บัวบอกว่ากุ้งเผาหอมนาแลสักตัวได้อรรถรสสักว่า
อืม <laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดนะเออ
จริง เวลาโมเราไปกันนะนี่แอบเมาเหล่าเอากันไกไปกัน
ไปเลยค่ะไปเลย
ไปตัดนวดออกแล้วก็ไปผ้ากลางตัวนึงก็เอาเนยใส่นึงก็ย่าง
ค่ะ
ปันนี้
อืม
ร้อย ฟิน
<laughs>
จีเราจะไปทุกที่นะอันนี้คือกุ้งซอสคือเอามาทำเป็นพันนี
อ่า
ค่ะ
ได้ซึ่งก็กุ้ง
ค่ะ
กนก
หวาน
ค่ะ
กุ้งหวานที่เอามาวันนี้
กุ้งหวานเนี่ยสามารถเอาไปแปรรูปได้หลายอย่างเป็น
อืม
ค่ะ
ยำกับมะม่วงอร่อยมากค่ะ
อ่
ว้า
ยำกับมะม่วง
า
ว
ซดเนี่ยค่ะหรือ
อืม
จะเอาไปทำข้าวคลุกกะปิ
ค่
ค่ะ
ขึ้
ะ
หรือว่ากินสดๆเลยก็ได้ค่ะกิน
นเจอมากเลยค่ะ
อืม
กุ้งหวานสดๆเนี่ยอร่อยมาก
อ่า
เดี๋ยวมีให้ชิมเลยค่ะวันนี้
ว้า
มีเบอร์ตัวเติบอยู่นี่นะ
วกินกับข้าวก็ได
<laughs> ค่ะ
อ่าทีนี้กุ้งหวานแล้ววันนี้เอาอะไรมาเลยมั่ง
้
มีสตอเกาะใหญ่ค่ะ
คะ
อันดับแรกนึกถึงกุ้งกุ้งซอสกุ้งหวานอันดับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สองที่นึกถึงก็คือ
คือส
ลูก
ลูกต่อ
ตอเกาะใหญ่สตอ
ต่อ
พันพรือคะ
เกาะใหญ่เนี่ย ความแตกต่างของสตอเกาะใหญ่จากกับสตอที่อื่นเนี่ยสตอเกาะใหญ่จะเนื้อกรอบค่ะ
แต่ต่อ
ค่ะ
กรอบแล้วก็ไม่เผ็ดมากค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นนอนนะคะไม่
อืม
อ่าไม่
แล้วก็ที่
เป็นนอน
เออ
สำคัญไม่เป็นหนอนค่ะ
เออเนี่ยไหวตามอยู่
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นน้อนแต่ปลอดสารพิษนะ
อ่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
า
เออ
ไม่เคยขึ้นไปฉีดยาบนตอน
อืม
สูงมาก
น่าว่าไม่มีใครได้ปั๊มขึ้นมาแล้วนะ
คือแล้วดูเม็ดเม็ดเท้า
อื
ค่ะ
ทำนะเท้านิ้วว่าไม่มือ
ม
ค่ะ
ค่
ได้
และ
ะ
อีกอย่างก็คือปลาค่ะ
อ่า
ปลา ปลามีทั้งปลาสดมีทั้งปลาแห้งแต่ที่เอามาเนี่ย
ค่ะ
วันนี้คือปลาอะไรคะ
เอาปลาหัวโมงค่ะ
ปลาหัว
ปลาว่าโม
ปลาเด็ดเดียว
โมง
ปลาเด็ดเดียว
อ่า
ค่ะปลาเด็ดเดียวจริงๆไปจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยจุดเริ่มของการทำกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
เริ่มด้วยทำปลาเด็ดเดียวคือปลานิ่
อืม
ค่ะ
นเด็ดเดียว
อืม
ช่วงที่ไปทำปี63 64วิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราเริ่มมาปลาย64ค่ะ
ค่ะ
ปลาย64ช่วงนั้นน่ะปลานิ่นเยอะมาก
อืม
แม่กุ้งเยอะมากที่เกาะใหญ่
อืม อืม
ค่ะ
ก็คิดว่าไม่รู้อีเอาปลานิ่นที่มันเยอะๆเนี่ยชาวบ้านหาได้เนี่ย
อืม อืม
โล15 บาท20 บาทเนี่ย
มีขนาดเทค่ายแล้วนะ
ไม่รู้เอาไปไหนไป
อืม
อืม
ก็เลยคิดกันว่าเรามานำทำเป็นปลาแปรรูปเป็นปลาเด็ดเดียวแล้วก็ส่ง
อื
ค่ะ
ขาย
อื
คนที่
ม
ม
ไปเยี่ยมชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาก็ซื้อเป็นของฝากค่ะ
อื
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยหลังจากนั้น
ม
ค่ะ
ก็เราก็หาผลิตภัณฑ์อื่นมาทำเหมือนทำปลาเด็ดเดียวก่อนปลานิ่นเด็ดเดียวหลังจาก
ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็ทำดอกไม้จันทร์ค่ะทำดอกไม้จันทร์เพื่อให้สมาชิกของเรามีงานทำ
ค่ะ ค่ะ
มีรายได้
อืม ค่ะ
อืม
ก็เลยทำดอกไม้จันทร์จากดอกไม้จันทร์ เราก็เจอปัญหานะคะอุปสรรคเยอะแยะมากมาย
อืม
พอดอกไม้จันทร์ทำแล้วเนี่ยไม่สามารถส่งขายได้
อืม
ค่ะ
ส่งขายได้น้อยมากต้นทุนกับราคาขายเนี่ยไม่สมดุล
ตึ้งทำ
ค่ะ
ค่ะ
เผื่อ
ก็เลยเปลี่ยนต่อยอดเป็นทำเป็นพวงรีด
ค่ะ อ๋
อื
ทำพวงรีดค่ะ
ม
อ
ทำพวงรีดเซ็ต แล้วก็รับจัดหน้างานด้วย รับจัดหน้างานสมาชิกเราเนี่ยค่ะรับจัดหน้างานนั่นสอง ก็ตอนนี้ก็ยังได้อยู่ค่ะ
อืม วันนี้เอาพวงรีดมาโชว์ไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เอามาโชว์ได้คือกำพลิกกับเรียนโปรยทานค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ค่ะเราก็พยายามทำให้ครบ
นี่อยู่ข้างหลังเราหน้า
ค่ะ
พยายามทำให้ครบ
อืม
มี ดอกไม้จันทร์สำหรับวาง
ค่ะ
อืม
มีพวงรีดแล้วก็มี จัดหางานแล้วก็มีเหรียญโปรยทานค่ะ
อืม เหรียญโปรยทานนั้นมีไล่แบบเลยอ่ะไปเอียด
ค่ะ ก็จะพยายามทำตามที่สมาชิกของเราทำได้
อืม
อยากเกินไปกับบางที่ทำไม่ได้ก็เอาเว้นไว้ก่อนเลือกแบบง่ายๆที่สามารถ
อืม อืม
ทำจาก สิ่งที่ไม่ต้องสื่อ
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เหมือนแบบเนี่ยเราจะทำมีจะมีอยู่บางแบบที่ประหยัดใช้ ลอตเตอรี่เก่า
อ๋อนั่นนะ
อ่า
ค่ะเนี่ยลอตเตอรี่เก่าห่อเป็นทรงห่อขนมอะค่ะ
อยู่ข้างหนองด้าเลย
ค่ะอ่า
ค่ะ นั่นแหละค่ะนั่นคือพยายามใช้
เอามาทำ
สิ่งที่ว่าเราเอามา
เอามาดัดแปลงได้อืม
รีไซเคิลได้หรือเอา มาแปรรูปโดยที่ไม่ต้องซื้อ
อืมทีนี้ถ้าเกิดทำ
ค่ะ
ถ้าไม่เราลด
เหรียญโปรยทานพะเนียดละเอียดสั่งได้ไหมคะคือถ้าสั่ง
สั่งได้ค่ะ
ต้องล่วงหน้าอย่างหน่อยกี่วันนะ
สักวันหนึ่งหรือ2 วันก็ได้ค่ะเราจะรีบทำไม
อืม
ค่ะนี่เราขายมันผือดีค่ะ
ค่ะ ขอให้ มี คนสั่ง <laughs> ขอให้สั่งมา
เออ ขอให้สั่งมานี่นะ
ทำได้เพ่นี่
นี้เราทำได้ค่ะ
อ่าราคามันผือค่ะนี่
วันเดียวก็ทำได้
การ เรียนบาทเดียวอะค่ะจะร้อยละ300 บาท
อ
ค่ะ
อืม
ถึงถ้า2
ื
บาทก็เพิ่มเหรียญเข้าไปแต่
ม
ค่ะ
ตัวการทำนี่ยังอยู่ตรงราคาเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
ราคาเหมือนเดิม อ่าแต่ว่าก็คือเพิ่มไปได้ก็บอกได้
เพิ่มตัวเงินที่เพิ่มเข้ามา
อ่า
เพราะว่า
จะเป็นร้านเหรียญ1 บาท2 บาท5บาท 10 บาทสั่งมาได้ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าแล้วแต่บางคนก็คือจะไม่เหมือนกันบางงานเนี่ยก็จะแค่เหรียญบาทเหรียญ
ค่ะ ไม่เหมือนกัน
ค่
เดียว
ค่ะ
ะ
เหรียญบาทสองเหรียญ
ค่ะ
อืม
หรืออาจจะเป็นเหรียญห้าหรืออาจจะเป็นเหรียญ10ก็แล้วแต่
เหรียญ5 หรือเหรียญ10ก็แล้วแต่สั่งมาได้ค่ะ
ค่ะเรียกเต้ค่ะ
ได้หมด
อืม
ค่ะ
ทุกแบบไหมคะหรือว่าสามารถสร้างได้ว่าวันนี้อยากได้ดอกกุหลาบวันนี้อยาก
อ่า จะมีตัวอย่างให้ค่ะจะมี
มีตัวอย่างให้แน่
อ๋อ
ตัวอย่างให้ว่าเลือกแบบไหนค่ะ
แล้วก็เลือกเอา
อ
แต่ถ้าบางแบบ
อืม
ืม
ที่ว่าสมาชิกเราทำไม่ได้ก็ ขอไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเราไปฮัดก่อน
ก็เดี๋ยวก่อนนะเออเดี๋ยวเราก็ไปเรียนก่อน
รบกวนลูกค้าเลือกตามนี้นะคะมีแบบหนึ่งสองสามสี่
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออนะก็สั่งล่วงหน้าได
ค่ะเดี๋ยวแล้วกับพี่แพทมางว้าค่ะพี่แพทคะอยากให้พี่แพทได้เล่ายี่ว่าเรามีการแบบคัดสรรวัตถุดิบในท้องถิ่นกันแบบผือบางเผื่อที่จะเอามาแปรรูปกันแล้วก็เอามาจำหน่ายกันแบบนี้ค่ะ
้
ค่ะก็คือว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าในสินค้าที่ว่าของที่ว่าในหมู่บ้านนะคะ
อืม
ค่ะ
คือ สมมติว่า คนในชมรมมีปลาแห้งอีกคนหนึ่งมีปลาก็คือ
อืม
อ่า เป็นปลาแห้งแบบแพ้นเป็นนี่
อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าเออเอาจากของคนนี้มาตั้งค่าย
ค่ะ
ซึ่งอีกคนนึงก็ทำปลาเส้นและเป็นเนี่ยคือต้อง
ค่ะ อืม
แต่ละอย่างแต่ละคนคือทำไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
คือมีปลาเส้นมีปลาเพน
มัน อืมอืมอืมเหมือนวันนี้นี่เรามี
ก็เลย
มีไรเผือก
ปลาแพนมีซาคูอะไรปะเนี่ยมากันนิด
ค่ะ
อ่าค่ะ
มีไร
อ๋อ
มีซา
เผือก
อันนี้คือเป็นของในชุมชนเลย
คู ค่ะแล้วก็มีน้ำพริก
อ่า
ไอเนียนคือของชมรมผู้สูงอายุคือทุกคนจะอยู่ในกลุ่มชมรมผู้สูงอายุด้วยนะคะ
อ่าน้ำพริกนรกเนี่ยคะ
อ๋อ
ค่ะน้ำพริกนรกเลยค่ะ
อื ม อันนี้คือเราทำกันเองในกลุ่ม
น้ำพริกกุ้งหวานค่ะทำกันเองค่ะทำกันเองในกลุ่ม
อืมอืมอืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่ประหยัดบอกแต่ช่วงว่าที่ว่าก็คือแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีอาชีพของแต่ละคนอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดของพี่แพทย์นะคะเดิมๆเนี่ยคือตอนนั้นเราทำอะไรขายอยู่คะ
กล้องปีใช่ไหมคะ
มัน
คือเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนคือ ค่ะขายแต่คือปีขายนมจีน
ขายนมจีน
อ่
อ๋อ
แต่คือบังเอิญคือจบ
า
มาทำรวมจิตอาสาเขา
อืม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 
ค่ะ ตอนเรียนน้ำจีนนั้นยึดแล้ว
อืม
อ๋อ ไปลงมาทำไมนี่เป็นรักแล้ววะ
น้ำจีนยึดแล้วค่ะมาทำมาช่วยค่ะจิตอาสานี่
อันนี้ว่างานรักแต่ก่อนนะนะ
อืม
ไม่ได้เลยค่ะ
อืม
แต่ว่า ทำด้วยใจค่ะ
ค่ะ
อืมน่ารักมาก
ทำด้วยใจกันค่ะ
อืม
แต่ก่อนนั้นคือทำเป็นอาชีพเสริมทำ
ค่ะ
ค่ะ
โดยใจรักจิตอาสาแต่ขายนมจีนเป็นหลัก
อืม
ค่ะน้ำ
ตอนนี้
ค่ะ
จีนลัก
นมจีนหยุดก่อนนะลูก
คือยึดไว้แล้วน้ำจีนตอนเรียน
อืม เอาไม่ตันแล้ว
มาทำงานด้านนี้ก็คือได้หลายๆอย่างคือ
อืม
ค่ะ
ได้ความสบายใจได้ชุมชน
อืม อืม
ที่สำคัญคือได้ช่วยชุมชนด้วยอันนี้สำคัญ
ใช่
ค่ะ
มากทีนี้นี่พอเวลาขายของไปเนี่ยเราทำในนามของกลุ่มวิสาหกิจใช่ไหมคะ
คือ ค่ะ
เรื่องของการแบ่งปันผลกำไรไปเนี่ยเราบริหารดูแลจัดการกันมาเพื่อครับเปีย
อืม
ค่ะ จากการที่เรามาทำตรงเนี้ย
อืม
บางตัวเนี่ยเราต้องลงทุนซื้อของ การ
อืม
อืม
ลงทุนเนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะ
ค่ะ
ค่ะ
ลงทุนด้วย หลวงกระเป๋ากันเองลงทุนกันเอง
อืม
อืม
ลงทุนกันเอง แล้วก็ แบ่งกันตามหักต้นทุนออก
อืม
อืม
แล้วก็ ที่เหลือหักค่ากองกลางไปส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
10%
อ
แล้วที่เหลือื
อืม
ม
ก็มาแบ่งรายได้กัน
ค่ะ อืม
ติประหยัดบอกว่าสองลักษณะที่ได้มาคือทุนที่เราลงกันเองกับทุนที่จากหน่วยงานนะคะจากหน่วยงานที่เอามา
ค่ะ
สนับสนุน
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากพช.ของอำเภอค่ะ
พัฒนาชุมชน
อ๋อ
ค่ะพัฒนาชุมชนเป็นเซอร์เป็นเหมือนเราทำขนมทองผับเนี่ยค่ะ
อืม
ทำขนมทองผับทำขนมดอกจอกช่องคลังที่ทำตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่ทำขนมเนี่ยมีอยู่สองตัว
ค่ะ
ค่ะ
คือขนมทองผับกับขนมดอกจอก
อ
แต่ของสองตัวเนี่ย
ืม
จริงๆแล้วเราทำขายที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋
ค่ะ
ขายดีอยู่ค่ะขาย
อ
ทับกันทุกวันค่ะ
ดีอยู่ทำทุกวันแล้วก็ไม่ค่อยเหลือ
อื
ไม่ค่อยเหลือ
อืม
ม
มาเราจะขายวันต่อวันไปเรื่อย
ค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ที่ได้มาก็คือพช.สนับสนุนมาได้เอามาเซอร์อุปกรณ์
อืม
อืม
ค่ะได้เซอร์มาอุปกรณ์เสร็จแล้วที่เหลือ
ค่ะ
ที่ได้เงินที่ขายได้เนี่ยเราก็จะแบ่งเข้า หักต้นทุน
ค่ะ
แล้วก็แบ่งเข้าส่วน
เป็นส่วนกลางของกลุ่มอืม
กลาง ส่วนกลางของกลุ่มที่เหลือก็มาแบ่งปันกัน
ค่ะ
ให้กับสมาชิก
คนที่มาทำสมาชิกที่มาทำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าได้จังหู้และหนองด้า
ค่ะ
พอขนาดพี่แพทย์ยังหยุดทำนุ่มจีนเลย แสดงว่าลูกค้าเนี่ยค่ะหลักคาลุยแล้วก็ที่สำคัญคือนักท่องเที่ยวเองเวลาเขาไปเที่ยวเขาก็ใ
งานละ
ค่ะ
ห้ความสนใจกับ
อืม
ค่ะ
สินค้าชุมชนแล้วก็ผลิตภัณฑ์
เหมือน
ค่ะ
เดี๋ยวอย่างแรกไม่หมด
ค่ะยังแนะนำอีกสองตัวคือ
อย่างไรเลยมั้ง
ยังมีซาโค
ปลาไหลเผือก
คะ
กับปลาไหลเผือก
กับซาคู่นะคะซาคู่
ค่ะ
อ่า
จริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำเอง
ค่ะ
แต่เป็นของในชุมชน
อืม
อืม
ชาวบ้านเนี่ยขายตอนซาคู่
อ่
อ
คนเด็กเขา
า
ืม
มีตอนซาคู่เนี่ยเขาจะขายตอนซาคู่
ค่ะ
อืม
แล้ว พอดีเพื่อนไปอ่ะเขาทำสิ่งนี้เป็น
อืม
ค่ะ
เขาก็เลยทำเราสามารถเอามาวางขายสำหรับคนเด็ก
อืม
ไปเยี่ยมชมคนที่ไปตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะซื้อมาได้
ค่ะ ให้มันมีสินค้าหลากหลายนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือ
แล้วก็ปลาไหลเผือกก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งเ
อืม
ค่ะ
ป็น เขาใช้รากแก้วของตอนปลาไหลเผือก แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มันมีในท้องถิ่นค่ะก็
อ๋อ
ค่ะ
สามารถเอาตัวเนี้ย
รากมันลึกมากลูก
ค่ะปลาไหลเปลือกนี่ไม่ใช่ปลานะ
ค่ะ
เป็น
ต้น
เป็น
สมุนไพร
ไหลเปลือก
สมุนไพร
ค่ะ
สมุ
<laughs> ค่ะ
นี่ นี่ทุกถักมาในแฟนเพจแล้วนี่
นไพรป่าไหลเปลือกอะค่ะ
ค่ะ
ครูสายบัวบอกว่าน้องสมโอน้องด้าจ๋าช่วยตามราคามั่ง
โอเค
ตอนนี้อยู่ปลายเดือนแล้วเด้แล้วเดี๋ยวกุ้งเนี่ยบอกไปแล้วนะกุ้งสดกับกุ้ง
อ๋อ อืมค่ะ
ค่ะ
หวาน
ค่ะ
อืม
เอากุ้งหวานย่ำสักทีกุ้งหวานเนี่ยเริ่มต้นกลองดัดเท่าไหร่คะ
กล่องละ 100
กลองละ 100ค่ะ
อ่
บาทค่ะ
กลองละ100
า
ขายที่ชมรมกัน100
บาท
บาทวันนี้ค้นมาให้ถึงนี้ก็ยัง
ค่ะ
ก็ 100 บาท
คง 100 บาทค่ะ
ค่ะ
อืม
พิเศษค่ะซ่องกองซ่องโรย
ซื้อวันนี้ซ้ำกลองซ้ำรวยค่ะ
<laughs> ค่ะอืม
นอกเหนือจากกุ้งหวานแหละเดี๋ยวประหยัดแรงถึงนุ่มทองผับ
ค่ะ
ถ้าเป็นนุ่มทองผับทุงละเท่า
อืม
ถุงละ20 บาทค่ะ
20 บาทค่ะ
โอ้ว่าแล้วไทยที่ใกล้ดี
ถุงละ 20 บาทค่ะ
20 บาทค่ะ
ขายที่
ค่ะ
นาวัดแหลมบอทอก็ 20 บาท
ขายที่ร้านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะทำอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ตรงนั้น 20
ค่ะ
ก็ไม่เหลือแล้วค่ะก็20
บาท
บาทกินบักเดียวอืม
ตรงนี้ก็ 20บาทเหมือน
ค่
ตรงนี้ก็20
กัน
ะ
บาทค่ะ
โอเค
นี่
ตั้งแต่ได้เลย
ทุ่งหนึ่งเทาเทานู่นน่ะน้องด้าทุ่ง
ค่ะ
อืม
20บาทเองนะ
แล้วน้ำพริกนรกเนี่ยคะค่ายปือคะ
อันนั้นกล่องละ20 บาท
20 บาท
กองละ
ค่ะ
ค่ะ
20 บาทอืมตกมันนั่น
20บาทเองอ่ะกินได้
เออ
กล่องละ 20 บาทค่ะ
ทั้งรุ่น
โอ้ดีจังเลยอ่ะอะไรเลย
ทุกอย่าง20บาทค่ะ <laughs> ซึ่งก็ยังปลา
ปลา
ค่ะ
หัวโมงเห็นไหมคะ
ปลาวัวโมเงิน
ถุงอะไรคะ
ปลาหัวโมง
ถุงละ50 บาทค่ะ
50บ
50
ไม่แพงเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ออก
าท ใช่ล่ะ
ไม่ใช่อีดอีดนะคะให้เยอะให้
ทุ่งย้อยเนาะ
ค่ะถอดแล้วได้เยอะค่ะ
เยอะ
เคยเห็นในโทรทัศน์มันจะเอียแต่จะบอกว่ามันใหญ่ว่าช่องฝ่ามือเราๆนะ
อืม ย้ายย้ายย้าย ค่ะ
ถ้าเกิดปลาหัวโมงตัวนี้50บาทถัดมานุ่มทองผับ20 บาท
20 บาท
น้ำพริกนรก20
20
20 บาท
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 ลูกโตล่ะคะ
ลูกต่อก็
20ก็มี
ตามจำนวนค่ะ
เดก็ใช้ราคามาแล้ว
ตามจำนวนค่ะ
แล้วแต่พวงค่ะ
ค่ะแล้วแต่พ่วงค่ะพ่วงเหล็กพ่วงใยว่า
เออแล้วแต่พวง
ที่น้อง
พวงมันไม่
ตามขนาดค่ะ
ด้าจับนั้นพวงเริ่มต้นที่เท่าไหร่ลูก
อ่าพวงนี้
เริ่มต้นที่25 บาทค่ะ
เริ่มต้นจะ 25พวงนี้70
25บาท แล้วแต่แล้ววันได้พวง
สวยอะไรนะ
30ก็มี
ใหญ่พวงเติบ
นี่ต่อไรนี่
40ก็มี
อืมสวยๆนะ
เนี่ยเม็ดนู้สวยนะ นี่ขนาดแบบว่าเขาบอกว่าห้าไม้นุ่งห้าไม้นอนปลูกแบบว่าไม่ได้ใส่ใจอะไร
ค่ะ
ค่ะ
มากันนะเพราะมัน
ธรรมชาติค่ะ
ย่างอยู่เองตามธรรมชาติแต่เม็ดก็เท่า
อยู่ริมสวนยางค่ะมันอยู่ริมสวนของสวนยาง
อืมอ
ๆ
ค่ะ
ืม
เม็ดก็เท่า
ค่ะ
อันนี้คือต้องไปซื้อที่
ที่
กระแสสินที่เกาะใหญ่
ค่ะ
ก่อใหญ่ค่ะก่อ
นะ
ต้องซื้อที่เกาะใหญ่ค่ะ
ใหญ่
อืมนี่วันนี้ผ้าไม้ถึงเทแล้วนี่
ลูกโต
วันนี้พามาถึงที่พิเศษค่ะวันนี้พิเศษ
ใครอยู่แถวนี้นะคะเชิญนะคะ
อ่ะลูกโตแล้วเวลายังไม่แล้วน้องด้าเออ
ค่ะไอเอิร์ธเรา
ปลาไหลเพือกอะค่ะปลาไหลเพือก
อะไรเพื่อกัน ถุงละ50 บาทค่ะ
ถุงละ50บาทซาคู
ครับปกติจะทำอยู่2ขนาดคือขนาดถุงใหญ่100 บาทกับถุงเล็ก50 บาท
อ
ค่ะ
ซาคูอะค่ะ
ืม
วันนี้เอาเฉพาะ ถุงใหญ่
ถุงใหญ่ไหม
ถุงเล็กมากค่ะ 50 บาท
ค่ะ
อืม
สาคูก็มี2ขนาดค่ะถุงใหญ่
ค่ะ
100 บาทถุงเล็ก50
ค่ะ
บาทค่ะ
อืมรู้ราคาแล้วเตรียมเอฟได้เลยนะคะ
นี่ ไม่ถึงร้อยสักอย่างหนึ่งอย่างที่ร้อยเดียวปอกปอกก็คือกุ้งหวานเท่านั้น
มัน ใช
กับ่สาคูถุงใหญ่ค่ะ
ที่เหลือ ที่เหลือคือหลักสิบ หมดเลย
ซึ่งกงว้านั่นลุยนะไฮลุยนะ
น้องด้ารู้ไหมว่ารอบที่แล้วที่พี่สมูไปซื้อมานั้นปุกหนึ่งตักกี่เดือนแล้วคะตอนนั้นกรกฎาใช่ไหม
อืม ค่ะเออ
ค่ะ
ตอนนี้สิงหาแล้วยังไม่เม็ดที่
ใส่แต่กินไม่แม่ตีเลยอะ
อยากกินทีละยิดเรากลัวอีเม็ดตะโกน
อ๋อ ไวเม็ดจะไม่
ประหยัด
ก่อยได้ไปกันนะจ้องชั่วโมงกับรถ
ใช
2 ชั่วโมงค่ะครับเรา 2ชั่วโมง
่ วันนี้ไม่ต้องไปถึงนู่นแล้วมาถึงทีแหละถ้าสมมติว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ไปสื่อถึงที่เกาะย้ายเรามีช่องทางออนไลน์ให้ได้ช้อปปิ้งกันไหมคะไปเอียด
ค่ะ
ไปสะดวกกับการโทรสั่งค่ะ
โทษ อ่าได
อืม
ใช้เบอร์
แจกเบอร์เลย
้
โทรค่ะ
ค่ะไปเอียด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าติดต่อ สนใจผลิตภัณฑ์ของกลุ่มชมรมคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ค่ะ
เกาะใหญ่กระแสสินนะคะ ติดต่อไปที่เบอร์
ค่ะ
099 315 4229 ค่ะ
อืมขึ้นในหน้าจอแหละกัน
ย้ำอีกที่ครับ
ค่ะ
099
315 4229 ค่ะ
ขึ้นอยู่
ค่
เบอร์ป้าเอียดค่ะ
บนหน้าจอเดี๋ยว
ะอืมถ้าใครแบบว่าไปถึงกระแสสินไม่ได้เนี่ยโทรหาไปเอียดเลยนะคะแล้วก็
เรียบร้อย อืม
ค่ะ
ค่อยตกลงกันนะที่ช่วงเตไหนเป็นปรือเอาอะไรกี่ซิงนะคะ
ค่ะ ถึงสถานที่ไปให้เดี๋ยวไป
มัน
อ
ส่งให้ได้ค่ะ
ซึ่งน่อกจากป้าเอียดแล้วก็สมาชิกเนี่ยจะเป็นผู้ที่แบบว่านำสินค้าของดีมาจำหน่ายแหละยังเป็นจิตอาสาด้วยยังไงสั้นๆช่วงนี้ป้าเอียดได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวไปที่วัดแหลมบ่อทอไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็กับแหล่งท่องเที่ยวของกระแสสินสั้นๆสักนิดนึงค่ะ
า อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดแหลมบ่อทอนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่ทุกคนสามารถไปเยี่ยมชมไปสักการะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งเดียวของจังหวัด songkhla ที่ใช้นำน้ำไปใช้ในพิธีบรมราชาภิเษกของรัชกาลที่10แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะคะวันที่4กรกฎาคมก็ได้ทำพิธีพลีกรรมตักน้ำเอาไปใช้ในโอกาส72พรรษาของรัชกาลที่10ด้วยแล้วก็สถานที่ตรงเนี้ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งอำเภอหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอกระแสสินนะคะ
ค่ะก็สามารถ
แล้วก็ สามารถไปเยี่ยมชม
ค่ะ
สักการะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันได้แล้วก็ที่จะมีกลุ่มสมาชิกชมรมคนรักบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อืม
เป็นจิตอาสาทำความสะอาดให้ตรงเนี้ยได้สะอาดสวยงามเหมาะสมกับการเดินทางมา
ค่ะ โอเคค่
สักการะ แล้วก็มีขอ
ไปกันได้
ะ
ง สินค้าชุมชน
มีของสินค้าชุมชนขายอยู่ที่นั่น
วางขายค่ะ
ไปซื้อกัน
ด้วย
เป็น
ได้
อืม
ของฝากติดมือไปได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณทางซ่องทันมากเลยนะวันนี้นะนอกจากเดินทางไกลแล้วยังมาบอกข้อดีของกระแสสินให้ได้รู้กันด้วยขอบพระคุณมากเลยนะค
อืม ค่ะ ขอบคุณค่
ค่
ะ
ะ
ะ
เสียดายเหลือเกินเวลาเม็ดแล้วนะคะทั้งหมดทั้งเพเนี่ยก็สามารถไปกันได้ที่กอย้ายกระแสสินหนวดจะสร้างออนไลน์ตามเบอร์โทรที่ประเอียดบอกไว้เลยเดียวก็ได้ค่ะและนี่ก็คือทางมดของพี่ราบขาบค้าในวันนี้นะคะสมุนน้องด้าผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ